มาแล้วในวันที่ 24 โอ้โหจำนวนเงินเพิ่มรัวๆมาดูสิเราเก็บเกี่ยวได้ยังวันนี้ มา ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเก็บเกี่ยวเก็บเกี่ยวยังไม่ได้ครับเก็บเกี่ยวไม่ได้ เมื่อวานเราลืมขายพวกแร่อะ ว่าจะลองขายแร่ดู ไอ้พวกเนี้ยขายไปอย่างละชิ้นเอามาใส่ไว้ก่อนเลยดีกว่า กระจกอะ elixir อย่างละชิ้นอย่างละชิ้นไป ไออันนี้ขายได้เปล่า <laughs> น่าลองน่าลอง น่าลองเอาไปขายปุ๋ย เศษชิ้นส่วนนี่เหมือนจะขายได้นะ แล้วก็พวกแร่อันนี้อันอย่างละอันเอาไปเอามาให้หมด ถ่านหิน แล้วก็ไอตัวนี้ แล้วก็ไอตัวนี้ โอเค ลงถังไปอย่างละอัน ปึ้ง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  ดูสิราคามันจะเท่าไหร่ ราคาเป็นปริศนาทั้งนั้นเลย เฮ้ยแต่ปุ๋ยมันมีราคาแล้วแต่ช่างมาขี้เกียจเอากลับ <laughs> เฮ้ยของตากแห้งเสร็จแล้วของอบแห้ง นี่ได้มาได้มาได้มาโอ้โห อบ ได้ระดับ บอลด้วย ขายได้ป่ะ ขายได้ป่ะอยากรู้ราคาขายได้ป่ะ <laughs> อะไรเอ่ย หอยเม่น ใส่เข้าไปใส่เข้าไป <laughs> คาบของมาขายคาบอย่างเดียวเลย เอาละเดี๋ยววันนี้ ไปลงใต้ท้องทะเลอีกสักรอบหนึ่งตอนเช้านี่แหละ เหมาะกับการสำรวจท้องทะเลที่สุด มาไอ้พวกดอกไม้ก็เอาไปด้วยหมด โอ้โหพอจะไม่มาหา solar orb นี่ก็เจอง่ายๆตีไม่กี่ทีก็เจอแล้ว เฮ้ย เฮ้ย กุ้ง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 มันอยู่นี่ <laughs> จงมาเป็นอาหารของข้าซะเถอะนี่ กุ้งพยาบาลแดงขาวได้มาแล้วเฮ้ยใช่ป่ะอ๋อแดงขาวระดับทองแดง เราต้องการอาหารตอนนี้โอ้โหเมน มีทุกอย่าง ปึ๊ก จับหอยนี่ ปูเฉฉวนอ๋อนึกว่าหอย <laughs> ปูเฉฉวนเหรอเห็นสวมกระดอง เอาละ9 โมงแล้วได้เวลากลับแล้วแต่ว่าขอมาดูตรงแถวแถวนี้สักหน่อย แถวแถวนี้มีอะไรหรือเปล่าไม่มีไม่มี ไม่มีโอ้ไม่อยากเลือกสมอแถวนี้แฮะ ถ้าเรียกสมอแถวนี้โอ้โห ต้องเดินไกลนะตอนลงมาอีกครั้งหนึ่งอะ ขอกลับไป teleport ดีกว่า นี่ไงจุด warp ของเราอยู่ตรงนี้เฮ้ยเจอหอยเก็บไปก่อน ปิง รักษามหาสมุทรโอ้ยโซนนี้ใช้ไม่ได้ต้องกลับมาโซนนี้ โอ้ยกลับถึงบ้าน 10 โมงพอดี นี่ของตากแห้งของเราเตรียมมาพร้อมครับ ใส่เข้าไปใส่เข้าไปใส่เข้าไป โอ้โห รอ บอกได้คำเดียวแค่รอเธอนะ เฮ้ยมีอะไรบ้างที่สามารถใช้ได้เมื่อกี้ เหลืออันนี้อันเดียวนอกนั้นขายทิ้งแล้วกัน นี่เก็บไว้ นอกนั้นก็เกลือทะเลอะไรขายทิ้งให้หมด ขาย กุ้งก็ขาย <laughs> อันนี้ก็ขาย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  ขายออกไป พาโบพาโบเปิดกล่องให้หน่อยเปิดกล่องให้หน่อยเอาของมาเปิด เนี่ยใจดีใจดีรับเปิดชิ้นละ20 <laughs> ใจดีตรงไหนเนี่ย อ่ะจีโอล่ะโอ้โห หินแกรนิตสาลาย เฮ้ยไม่คิดจะให้ของดีๆเลยเหรองอนแล้วนะงอนแล้วเดี๋ยวจะไม่มาเปิดร้านนี้อีกแล้ว ลืมเก็บไข่เลยโอ้โห 11 โมงแล้วด้วย หรือว่ามาเก็บตอนเย็นดีอะ เฮ้ยเราต้องเอาไปใส่เครื่องทำมายองเนสลืม นี่โดดข้ามปีน นี่ปีนรั้วเข้ามาเข้าไป เดี๋ยวสิโอ้โห โอ้โหอันนี้ไข่ยักษ์ไข่ยักษ์ไข่ยักษ์ ดูแลอย่างดีครับ ตัวนี้ตัวนี้ก็ดูแลอย่างดี มาได้ไข่มาแล้ว เอาไปลองขายดูก่อนดีไหม <laughs> หรือว่าเอามาใส่เครื่องดี ชิงใส่ไป โอ้โหใส่ได้สูงสุดกี่อันเนี่ย อ๋อแต่ละไซส์ใส่ได้อย่างละอัน ครั้งละอันดีกว่า ถ้าอย่างนั้นเราไปตกปลาดีกว่าเฮ้ยบ่อปลาข้างๆข้างบ้านนี่แหละมา ปึ๊ก จะได้อะไรบ้าง เฮ้ยมาแล้วหนึ่งตัว ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ได้ได้ได้ เอาปลาจริงแฮะ บ่อนี้มีปลาจริงๆแฮะนึกว่ามีแต่ขยะ ปึ๊ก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 โอ้โห เอาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา ได้กุ้ง เอามาทำไมอ่ะ เอามาทำไมกุ้ง เฮ้ยพวกสัตว์นี่มันเอาไปทำอาหารได้นี่นาเดี๋ยวต้องเอาไปเก็บไว้ในตู้เย็น เอาละหลังจากตกปลามาได้เป็นจำนวน3ชั่วโมงเราได้ของมาอย่างนี้ มีแค่กุ้งกับปลานิลด้วย แต่ว่ามันบริจาคได้ทั้งคู่แฮะ เฮ้ยต้องเอาไปบริจาคแล้วไอ้ของแบบนี้ แต่ว่าเข้าเครื่องนี้ไม่ได้ แต่ว่ามันทำอาหารได้ แต่คิดว่าเราจะเก็บไว้เหรอไม่มีทางสลอก <laughs> ขายทิ้งขายทิ้ง เดี๋ยวตอนจะใช้นะค่อยไปตกใหม่ก็ได้มันไม่ยากหรอกไอ้พวกนี้ เราต้องเลี้ยงสัตว์เลี้ยงได้แล้วดิมาดูซิราคา เอา อะไรเหรอ สวัสดีโอ้ฉันดีใจจริงๆที่นายทำมันได้ เฮ้ยผมทำได้อยู่แล้วแหละ เลื่อนจาก F เป็น E เลยเห็นไหม แต่ทำไมตัว E มันถึงเป็นภาษาไทยแล้วนั่นนะ เมื่อเร็วๆนี้เราได้นำระบบนี้ไปใช้กับในเมือง เพื่อให้ชีวิตนี้มันคุ้มค่ามากขึ้น แล้วเดี๋ยวฉันจะอธิบายให้ฟัง สิ่งเหล่านี้เรียกว่าแต้มบุญ คุณสามารถรับมันได้โดยทำภารกิจที่โพสต์ที่กระดานเมือง ข้างๆร้านของแซมอะ แต่นั่นไม่ใช่ทั้งหมดนะ การเข้าร่วมเทศกาล การชนะมินิเกม หรือกิจกรรมหลัก และแม้แต่การเพิ่มอันดับของเมืองก็ยังทำให้คุณได้รับแต้มบุญอีกด้วย โอ้โห สุดยอด ยกตัวอย่างเช่น ผีเสื้อบานของฉันอะได้รับรายได้แล้วมาดูกัน นี่ ดูนะ โอ้โอ้อ๋อ นี่ไง นี่ไง คุณได้รับคะแนนสะสม 40 คะแนนจากการเข้าร่วมเทศกาลดอกซากุระ โอ้ จริงเหรอ เราเปิดตัวระบบนี้เพื่อส่งเสริมให้ทุกคนมีส่วนร่วมกับชุมชนมากขึ้น อ๋อ ก็คือเอามาซื้อใจคนอ่ะนะ <laughs> ใช่เปล่า ที่นั่นที่เคาน์เตอร์ Merry Exchange คุณสามารถแลกคะแนนที่คุณได้รับเป็นไอเทมต่างๆได้ เชื่อฉันเถอะว่ามันคุ้มกับความพยายาม ใช่เปล่า เอาล่ะโอ้ ฉันรอคอยที่จะเห็นคุณได้รับแต้มบุญเหล่านั้นนะ แน่นอน ทำมาขนาดนี้ต้องได้รับบุญมาอย่างเยอะ ไหน ขอเข้าไปดูหน่อยดิ แต้มบุญ ที่ Exchange เหรอ ตรงนี้ Table Exchange ใช่เปล่า โอ้โห นี่ไง ผลไม้ให้พลังงาน 100 น้ำอมฤต ก็คือขวดยาอายุวัฒนะอันทรงพลัง ใช้กับผักเหรอ โอ้โห สุดยอด ไอ้นี้ปลา ยาอมตกปลา <laughs> มันคือพลังงานไม่ลดอย่างนี้ใช่ป่ะ เฮ้ย หุ่นไล่กา 11 11 โอ้โห 200 เลยเหรอ เรามี 400 ไม่กลัวหรอก มีตั้งเยอะ โอ้โห คุกกี้รัน <laughs> อ้าว 100 100 ก็มี 11 11 เหมือนกัน โอ้โห อย่างนี้เราเอาไปเลยดีกว่า เอา 100 นี่แหละ เราไม่โลภมาก เราไม่เอาถึง 200 หรอก นี่ เอาแฟรงเก้นไป1ตัว แล้วก็หุ่นไล่กาฮัมตี้ <laughs> ความจริงอยากได้คุกกี้รันน่ะ แต่ว่าตังเราไม่พอ เอาอันเดสละกัน เฮ้ย เดี๋ยวเข้าฤดูหนาว เอาแซนต้ามาก่อน ปิ้งปิ้งปิ้งมาสัก2ตัว ปลดล็อกสูตรครับ โอ้โห ได้สูตรครับด้วย สุดยอด มาดูดิ นี่ไงสูตรครับ เนื้อแข็ง ขนแกะขนาดใหญ่ ชาเบอรี่ มันหาจากไหนยังไม่รู้เลยไอ้พวกนี้ โอ้โห ของหายากด้วยนะ มาดูสัตว์เลี้ยงกันหน่อยสิ ดูสิ ดูสิ มีอะไรขายบ้าง ร้านค้าก็คือมีบ้านสัตว์เลี้ยง 3,000 ปุ๊บ โอ้โห เอาตัวเองยังไม่รอดเลย จะเลี้ยงสัตว์ <laughs> อ๋อ อันนี้รับเลี้ยงได้เลย ต้องมีบ้านกำหนดให้มีบ้านสัตว์เลี้ยง หรือที่นอนสัตว์เลี้ยง อ๋อ มีบ้านหรือว่าที่นอนก็ได้ เดี๋ยวว่าจะเลี้ยงสัก3ตัว เอาเป็นสัตว์เลี้ยง A B C <laughs> มา เรามาดู อันนี้จะโซนประมาณนี้ ต่อไปก็เอาแฟรงเกนมา นี่เราต้องมีเว้นช่องว่างทางเดินหน่อย ปึ้ง ลงตรงนี้แฟรงเกนสไตล์ แฟรงเกนอยู่ตรงนั้น โอ้โห โซนตรงนี้นี่คือต้องทำความสะอาดหน่อยนะ <laughs> ได้เสร็จแล้วต่อไปก็คือ บัว เฮ้ย ไปซื้อมาได้ก่อนดีกว่า มันเท่าไหร่เนี่ย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 9 81 อัน สิ่งที่จะปลูกเราได้กำหนดเอาไว้แล้ว มาดูกัน ดูกัน <laughs> ลืม ร้านปิด ร้านค้าปิด วันพุธร้านแซมปิดด้วย แล้วก็อะไรนะ เลย6โมงแล้ว เลย5โมงแล้ว ร้านปิด โอ้โห เสียเวลา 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 อ่ะ ติดสปริงเกอร์ก่อนละกัน พรุ่งนี้จะได้ไม่ต้องรดน้ำ สปริงเกอร์คาบมาเลย คาบมารัวๆ ปึ้ง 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 เกลี้ยงเลย 10 อัน <laughs> ลงตรงนี้ ลงตรงนี้ ตรงนี้ ปึ้ง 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 9 อัน เหลือ 1 อัน <laughs> มายองเนสอันนี้จะบวกพลังงานเพิ่มขึ้น 40 แล้วก็พลังชีวิต 25 แต่ว่าเราจะดูราคาว่ามันขายได้เท่าไหร่ เฮ้ย วันนี้ขายของเยอะแฮะ ขายเยอะหนูเลยกา อ้าว วันนี้มีอะไรขายบ้าง คอรันสตาร์ไม่เอา ไม่มีอะไรน่าดูเลย เข้านอนเลยแล้วกันวันนี้ เอาละสิ้นสุดวันที่ 24 กันแล้ว โอ้โห แต้มบุญที่ได้รับ 400 490 ป่าปูโวที่ปลูกใหม่ 150 คะแนน เมืองถึงแรง E 300 เข้าร่วมเทศกาลดอกซากุระ 40 ดอกซากุระวันที่ 10 นี่นะ ถ้าจำไม่ผิด แรง E ตั้งแต่ตอนไหน เฮ้ย ได้มา 1,700 เลยเหรอ เฮ้ย ได้มาเยอะแฮะ เดี๋ยวก่อน ขอดูหน่อยซิอื่นๆ อ๋อไอ้พวกนี้ เฮ้ย สารสกัดขายได้150เฮ้ย เยอะอะ ตะเกียง300ตะเกียงนี่ไม่เกี่ยวหรอก ไม่ได้สนใจ อยากได้ ปศุสัตว์ เฮ้ย อันนี้190มายองเนส แต่ว่าระดับเงินแฮะ น่าจะได้สัก150นะ ถ้าจำไม่ผิดถ้างั้นอ่ะ เฮ้ย หอยนางรมอบ180 <laughs> ไม่ใช่90เฮ้ย ดูราคาผิดที่ <laughs> ดูราคาผิด ความจริงมันต้องดูประมาณนี้ โอเค เฮ้ย เราเริ่มได้รายได้เยอะแล้ว เอาล่ะ มาดูกันว่าวันถัดไปเราจะทำอะไรกันนะครับ อย่าลืมดูนะครับ สวัสดีครับ